สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้ก็มีรถอีกคันนะคะนะคะ สีขาวนะคะ มาอัปเดตมารีวิวนะคะ เป็น คันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota นะคะ Revo สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ ได้เกียร์ Auto ด้วยนะคะ เนาะเดี๋ยวพอพาชมรอบๆตัวรถเลยนะคะนะแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพราะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ ใครชมรีวิวอยู่นะคะ บอกเลยว่า ช่วงนี้นะคะ เรามีบริการนะคะ ส่งฟรีถึงบ้านนะคะ นะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ออกรถช่วงนี้นะคะกับแพตตี้นะคะแพตตี้มี บริการส่งรถฟรีถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องมารับเองนะคะ นั่งรอที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่การไปเสียเวลานะคะแพตตี้พาชมรอบๆตัวรถเลยนะคะนะเรามาชมในส่วนด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ได้เป็น multi-reflector นะคะ เป็น หลอดไส้นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะของเขานะคะจะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ นะตัวข้างในนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ เป็นเมทัลลิกนะคะ ในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะนะคะ สภาพกันชนสวยๆ บอกเลยว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ได้คิ้วตัวโครเมียมมาด้วยนะคะ นะคะ สภาพรถนะคะ เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ทำการสปาหรือว่าการปรับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือล้างแล้วก็มาจอดนะคะ ให้คุณลูกค้าดูเลยนะคะ ว่าสภาพรถเป็นยังไงนะคะ เรามาชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางกับแม็กนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กอันรอยจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ สวยๆ ตัวใหม่ๆเลยนะคะ สภาพยางนะคะ ยังใช้ได้อีกยาวนานเลยนะคะ ให้ดูเลย ยางและแม็กนะคะ ได้เป็นขอบ สิบแปด แล้วนะคะ นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของโครงสร้างรถนะคะ เนี่ยค่ะ เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ เรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นกระจกโครเมียมแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ตรงกระจกนะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดนะคะ รอบคันเลยนะคะ ฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งตัวบันไดจากโรงงานเลยนะคะ ได้มาเป็นสีดำนะคะ สภาพสวยๆจากโรงงานเลยนะคะ ถัดมานะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามาชมด้านหลังกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกัน ในส่วนของไฟท้าย นะคะ จะได้เป็นตัวโคมไฟชุดเดียวกันนะคะ มาเป็น ตัว ไฟ multi-reflector เป็นตัวหลอดไส้นั่นเองนะคะ ตัวกันชนนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ นะตัวมือเปิดก็เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ถอยหลังไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ตรงฝาท้ายได้แครี่บอยด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ได้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะ ตัวแครี่บอยนี้ถ้าไปติดตั้งเองนะคะ นะหลายหมื่นอยู่นะคะนะตัวนี้กันแดดกันลมกันฝนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างนะคะ นะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวแผงประตูนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสีดำนะคะ เป็นพลาสติก ส่วนตรงนี้นะคะจะหุ้มด้วยหนังนะคะ เย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ ฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่ บานประตูนะคะ Auto ฝั่งคนขับนะคะ central lock นะคะ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้า Auto นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็น multifunction นะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ นะ เพิ่มเสียงนะคะ กดปุ่ม เพิ่มระดับที่พวงมาลัยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังจากโรงงานเป็นหนังแท้นะคะ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะ นะ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ในส่วนจอเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้ได้เป็นของ Pioneer นะคะ เป็นจอ Android นะคะ หน้าจอ ห้าจุดหก นิ้วนะคะ สำหรับแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเกียร์ Auto นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะนะคะ สภาพรถโดยรวมนะคะ บอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ได้มาเป็นตัวเบาะหนังนะคะนะคะ สีดำนะคะ ภายในเป็นสีดำเลยนะคะสำหรับคันนี้เบาะหนังนะคะ นะเย็บด้วยด้ายขาวนะคะ เบาะสภาพเดิมๆสวยๆ แต่ตัวเบาะยังเป็นตัวปรับแมนนวลอยู่นะคะ ใช้มือปรับนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องโดยสารข้างหลังกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน แต่สภาพคือเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เดิมๆนะคะ ไม่มีขาด ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยแตกนะคะ ในส่วนของหลังคาก็เช่นเดียวกันนะคะว่า ให้ชมเลยนะคะ สะอาดนะคะ เดิมๆไม่มีรอยขีดข่วนรอยขาดนะคะ ไม่เป็นขุยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะนะเดี๋ยวก็พาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะนะไปชมในส่วนภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ บอกเลยว่ารถที่เราได้มานะคะ รถทุกคันนะคะคัดเกรด เอ คุณภาพนะคะ มาไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการยกเครื่อง ไม่มีการดัดแปลงตัวเครื่องเลยนะคะ ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าห้องเครื่องแห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ แห้งสนิทนะคะ การรักษารถนะคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ยังไม่มีการขยับนะคะ ฝาครอบเครื่องนะอยู่ที่เดิมนะคะน็อตไม่มีการขยับนะคะนะภายในห้องเครื่องนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ใช้ได้อีกนานนะคะ สภาพใหม่เลยนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะนะจะได้เป็น วี เอ็น Turbo นะคะ Intercooler นะคะนะตัวนี้นะคะ รองรับน้ำมันตั้งแต่ Bio บี ยี่สิบ นะคะ เป็นของดีเซลนะคะ ในส่วนของคานนะคะ เรามาชมคานกันเลยนะคะ ในส่วนของคานนะคะนะคะคานแท้คานเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามอกนะคะแผ่นเพจนะคะ จากโรงงานนะคะน็อตในส่วนของคานยังไม่มีการขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยมาร์กนะคะ จากโรงงานนะคะ เดิมๆทุกชิ้นเลยนะคะ ในส่วนของคานนะคะ เดี๋ยวให้ชมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บอกเลยว่ารถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ รถทุกคันนะคะ เล่มทะเบียนนะคะ ไม่มีสูญหายนะคะนะสามารถตรวจสอบประวัติรถได้นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะน็อตเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการขยับฝากระโปรงเดิมนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ ตัว Toyota หรือว่าตัวโลโก้เขานะคะ ตีลงที่ตรงฝากระโปรงเลยนะคะ รอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ตัวขอบยางทุกอย่างจากโรงงานนะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะ เดิมๆนะคะ ทุกชิ้นส่วนเลยนะคะบอกเลยว่าได้รถไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถสวยๆไปใช้งานแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนก็เช่นเดียวกันนะคะนะคะ ของเดิมนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะนะคะน็อตหรือว่าพุกยังไม่มีการขยับการแกะนะคะ สภาพเดิมๆนะคะนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ค่ะเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะแพตตี้ก็ฝากหน่อยนะคะว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถนะคะ อยากเข้ามาชมรถก็ติดต่อกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ เข้ามาดูรถมาทดลองขับรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเราตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็อีกส่วนโชว์รูมนะคะ ก็ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ มาไม่ถูกยังไงนะคะ ติดต่อ ตามเบอร์ที่แพตตี้ขึ้นให้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ วันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ